สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีนะครับ ผู้ที่ติดตามรับชมช่องชายน้อยรถเกี่ยวสู้ผู้ทุกคนครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาอยู่ร้าน ร้านนี้ฮะ
มีอะไรจะโพส
หิรัญญพรนะครับ พอดีมาเจอโปรโมชั่นของอะไรเฮียเพิ่นนะครับ โปรโมชั่นแท็กครับพี่น้องครับ ผู้ใดเอาสองเซน ตกไปเซนละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับ
หมดหมดเดี๋ยวนี้
ราคาเท่านั้นยังบ่พอครับพี่น้องครับสำหรับสำหรับแท็ก ร้าน หิรัญญพรนะครับ คันถ้าเกิดเอาสองเซนนะครับเซนละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ถ้าเอาอยู่เฮือนครับพี่น้อง นี่ครับโปรโมชั่นจักกิโลเฮีย สี่สิบโลครับ ผู้ใดอยู่ในละแวกสี่สิบโลครับถ้าเอาอยู่เฮือนครับ ราคาเส้นละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับพี่น้อง
มันหมดเดือนนี้แหละ
บาท
โปรโมชั่นเดือนนี้เลย โปรโมชั่นเดือนนี้แหละ
หมดโปรโมชั่นเดือนนี้คือบ่ต่อไปให้มันฮอดยามเกี่ยวข้าวพุ่นเนาะ สิเอาไว้อยู่
โอ้โหเก่า
โอ้ย ผู้ใดกำลังหาครับพี่น้องครับ ราคานี่ผมว่าถูกแล้วครับพี่น้องครับ เพราะว่าผมก็ซื้อ หมื่นเจ็ดพัน กว่านะครับ อันนี้มันยี่ห้อหยังเฮีย มีแต่โฆษณาน่ะนะ ฮะ อันนี้แท็กนี่ยี่ห้อหยัง
ฮะ
ยี่ห้อหยังแท็กนี่นะ คือขายถูกแท้ยี่ห้อดีบ่
ดีโยมาจากรายการ
ยี่ห้อ ยี่ห้อหยัง
มีตัวรีดโค้ดมีอย่างเจ้าให้เบิ่งให้เขาเบิ่งยับเจียก่อน
นั่นนั่นยี่ห้อหยัง
เขาเขาบริษัทยี่ห้อมาแค่ว่าเป็นของสามยอดมันต้องว่าดอกเดียวมันต้องพลาดพิงถึงเขานะ
เว้ย บ่โอ้ก็คือว่า พลาดแม่นบ่
ผ่านปีการนี้ใช้แล้วทีนี้
ใส่ใส่ใส่ตัวใดที่ว่าตัวรีดโคนที่จะว่านะ
ตัวนี้ตัวรีโคนเห็นบ่นะที่ให้เบิ่งนะนะตัวนั้นนะ
ใส่ ตัวนี้
เออ
นี่นะ
นั่นแหละ
มันรีดออกติดซ้ำนี่นะ
ตัวนี้ตัวรีดโคนนี่ด้านนี้เออสันมานี่
โอ้สันมันนี่โอ้นี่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 ครับพี่น้องครับ ตัวรีดโคน หมดเส้นเฮ็ดมาอันเดียวนี่นะ
นี่กระสองอันมีซ้ายขวา
คือบ่เฮ็ดมาเป็นอันนี้
นี่
อืม
ได้เห็นบอกตัวนี้นี่มีตัวยึดยึดแท็กทางหน้าทางหลัง
ครับครับ โอ้
แล้วเราเริ่มมันเหมือนกับเหมือนกับฟาร์มเทคเลย
อ่าอ่าอ่า ตัวตัวรีดโคนออกจากแท็กโอ้
เออ มันจะดีคือช่วยมันมันเวลาดินนั่นเฮาสิบ่เซาะมันสิประหยัดน้ำมันได้หลายเติบ
ครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจนะครับแท็กราคาถูกครับพี่น้องโปรโมชั่นเฉพาะเดือนนี้ อันนี้เฮียเรายังมี อันนี้ครับพี่น้องครับ ผู้ใดต้องการ
ลอง
อยากใส่สายพานหัวเกี่ยวร่องคู่ครับพี่น้องครับ
พบปัญหาว่าด้วย
หกพันห้า
เออ
ลดแล้วบ่นี่นะ
หกพันห้าบ่มีสายพานนะ
โปรโมชั่นแล้วบ่
โมมีสายพานเลยมีแค่นี้เลย
ยังยังบ่รวมสายพานบ่
เออ
แต่ว่าแต่ว่าได้ได้ได้ชุดได้ได้สองตัวนี้
ครบชุดวันนี้ อืมกับ
ได้กับกับตัวนี้
ลูกกิ้ง
กับลูกกลิ้ง
เออ
อันนี้ครับหกพันห้าครับ
เป็นงานโลงานโลขึ้นรูปวันนี้
นี่ครับ อันอันนี้เป็นรุ่นเก่าของเพิ่นนะครับที่เพิ่นเอามาขายตัวนี้เป็นงานกึ่งครับพี่น้องครับ งานกึ่งที่เพิ่นเชื่อมแล้วก็ เพิ่นเอามากึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ก็เชื่อม เชื่อมเชื่อมต่อกันแล้วก็กึ่งออกเอานะครับนี่ อันนี้นะครับ อันเฮียเฮีย อันอันอันตัวนี้มันราคาจักบาทซะนี่ ราคาเท่ากันบ่
นี่ก็ราคาซ้ำกันนั่นแหละแต่ว่า
ราคาเท่ากันบ่เด่นนะ แต่ว่าอันนี้ตัวตัวนี้ครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับมันมันสิเป็น
ดอกเป็นลูก
เพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดเป็นบล็อกขึ้นมาเลยครับเพิ่นสิรอรอหมดชิ้นนี่ครับตัวนี้ครับนี่ครับพี่น้องครับ ตัวนี้สิเป็นงานเชื่อมนะครับแล้วเอามากึ่งนะครับตัวนี้สิ รอขึ้นรูปนะครับ ผู้ใดที่ต้องการอยากเฮ็ดสายพานหัวเกี่ยวนะครับเป็นร่องคู่นะครับ
เราคู่ตู้เบา เราคู่ตู้เบา
ตู้เบาอีก
เออเราคู่ตู้เบา
ก็ส่วนหลายก็เฮ็ดเฮ็ดคู่กันนั่นล่ะเนาะ
อืมเราคู่ตู้เบา
แล้วก็มันพี่น้องบางคนนะครับ ก็ บางคนก็บ่ฮู้เนาะว่าอันนี้ใส่ใส่แล้วมันมันดีหม้องใด จากรถเดิมๆมันมันสิมีมีสายมีเส้นเดียวครับพี่น้องครับเป็น บี ห้า สี่ เนาะ
นี่
บางเทื่อนี่มันก็บ่ทนครับมันขาดดูสายพานหัวเกี่ยวนี่ บางเทื่อนี่ เพิ่นก็เลยเฮ็ดออกมาใหม่ครับพี่น้องครับมาให้พี่น้องเอาไปใส่รถนะครับเฮ็ดเป็นสองเส้น สองเส้นนี่ทนครับ มันก็ต้องทนกว่าเส้นเดียวอยู่แล้ว สองเส้นนะ
ปี ปีละคู่ ปีละปีละสองเส้น
นี่ครับพี่น้องใครสนใจนะครับติดต่อเบอร์โทรยังฮะ
เวลาตามต่อ ได้ดี พอสปริงพอสปริงเนาะ
เอามี มีข้อสปริงมาขายอยู่บ่นี่
โอ้ยมีเนาะสองพันห้าวันนี้
ห่วย สองพันห้ามื้อนี่บ่
เออครบชุด เออไม่ไม่ไม่
โอ้ชุดละสองพันห้าครับพี่น้องครับ ไปติดตั้งให้เพิ่นนำบ่นี่
ติดตั้งนี่ชุดน้องติดตั้งมีคนติดตั้งต่างหากติดตั้งอ่ะ
บ่ เจ้าคือบ่จ้างข้อยไปนี่ไหม
ไอ้ติดตั้งเจ้าอุ้ยยังไม่เป็นไรโล
นี่ครับพี่น้องครับชุดคอสปริงสองพันห้าครับพี่น้อง
เอาออกมาเบิ่งมันเลยเอาออกมา
อันปกติตามท้องตลาดเขาขายอะไร
ผมไม่รู้ครับแต่ว่าเขาขายในนี่คือสองพันหามีทุกอย่าง
เฮีย โอ้ มี
มีครบชุด
มีมีสีเดียวนี่บ่
มีสีส้มก็ได้อยากได้สีใดก็ได้บอกมาจัดมา
โอ้
อันนี้อยากได้สีอยากได้สีใดโยกบอกมา
นี่ครับ ชุด ชุดข้อสปริงครับพี่น้องครับสองพันห้าครับ ผู้ใด สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ เบอร์โทรของร้านหิรัญญพร
นั่นนะนะมาตัวนั้นล้านนะเบอร์ล้านเบอร์ล้านเบอร์ล้าน
เบอร์ร้าน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทายทายเบอร์ร้านไปก่อน
ของหน้าป้าลันยัดลันยัด
นี่ครับ
ลันยัด
หิรัญญพรนะครับ โอ้ยมักโปรโมชั่นอันนี้นะนี่
แท็กนี่
แท็กเนี่ย อันนี้ผมก็บ่มักปานใดดอกของผมเฮ็ดแล้ว ครับผม
มองมากระซามบอกหมู่บอกหมู่ให้บอกหมู่
ผม <laughs> ผมเฮ็ดมาแล้วตัวนี้ ดีอีหลีครับพี่น้องครับ ถ้าเกิดอะไรใส่เป็นเป็นสองเส้นนะครับ มันมันสิบ่ขาดนะครับ ปีหนึ่งนี่ก็
ได้
อืม มันสิบ่ขาด มันสิยืด มันพอมันยืดแล้วเราก็สิได้เปลี่ยนซื่อๆนะ
แม่น
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเส้นเดียวเนี่ยมันมันสิขาด ครับผู้ใดที่เฮ็ดตู้เบานะครับก็เหมาะอย่างยิ่งนะครับเฮ้เฮ้บ่เฮ็ดตู้เบาก็ใส่ได้ใส่ได้คือกันนะครับ
เออร้อยที่สาม
อันนี้อันนี้เอาไปใส่เองได้เลยบ่เฮียเนี่ยตัวนี้นะ
จะใส่ได้มันมีร่องร่องมันมีรูเล็กกับรูใหญ่มันมีเจ็ดสิบ
บ่
G กับ G พัดได้
โอ้ให้ให้บอกให้บอกรุ่นมานำเนาะ
อืมบอกให้เวลาบอกมา ตัวนี้มันจะเป็นรูเล็ก
เออ ครับ
ถ้าเป็นรูใหญ่มันจะใหญ่มันมันจะใหญ่กว่านี้คือ เจ็ดสิบ G กับ G พัดมันจะบ่ทำกันลองตัวนี้นะ
เออฮู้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 เพลาตัวนี้สิบ่ส่ำกัน
อืม เออแค่นั้นแหละแตกต่างกันแค่นั้น
เออคันคันแม่นผู้ใดอยากได้ก็เฮียก็ถามเพิ่นแหน่ล่ะ ว่าอันนี้รถเพิ่นมันจีพัดหรือจีธรรมดา
ได้ได้
มันจั่งสิได้ส่งไปถูกมันจั่งบ่เสียเวลา
ได้ครับได้ครับ
อันมื้อนี้เอาเท่านี้ก่อนเนาะเฮียเนาะ
ครับผม
เอาตัวที่สิไปปรับปรุงรถในช่วงช่วงนี้ก็เป็นช่วงปรับปรุงรถเด้อช่วงนี้นะ
มีแล้วโอ้ยส่งอันนี้เขาได้ไหม
เอาละครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับ
ถ่ายถ่ายเท่าไหร่น้อย
ติดต่อสอบถามนะครับ
อ๋อจังเลย
นี่ครับ
เดี๋ยว
เมื่อนี้มีมาสามสามตัวนะครับ นี่โปรโมชั่นนะครับ
สนใจจะแจ้งแล้วตัวเรา
เอ่อคู่ถ้าเกิดเอาสองเส้นหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับ ส่งฟรี
เส้นเดียวหมื่นเจ็ด
ในระยะสี่สิบกิโลเมตรครับพี่น้องครับ
เส้นเดียวหมื่นเจ็ดวันเนี่ย
แต่ว่าเอาเส้นเดียวกับหมื่นเจ็ดที่เก่าบ่
เออหมื่นเจ็ด
อืมครับเส้นเดียวหมื่นเจ็ดที่เก่าสั่นแต่ว่าก็ส่งฟรีแม่นบ่
ส่งฟรีอยู่สี่เออสี่กิโลส่งให้
สี่สิบโลนี่ เออสี่สิบโลส่งให้แต่ว่าอันนี้หังหมื่นเจ็ดถ้าเกิดเอาเส้นเดียวนะ
เออ
นี่ครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยู่ละแวกใกล้เคียงบ้านเฮียนะครับอำเภอหยังนี่อยู่นี่นะโพนนาแก้ว
โคตรแก้วครับโคตรแก้ว
โพนนาแก้วสกลนครครับพี่น้องครับ
บ้านโอเคน้อย
นี่ครับ สายพานหัวเกี่ยวแบบรองคู่ครับแล้วก็ชุดคอสปริงนะครับสองพันห้าตัวนี้ชุดละหกพันห้านะครับบ่รวมสายพานเอาคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับคลิปหน้าจังค่อยพอกันใหม่